ในตรอกเล็กๆ ที่แสงอาทิตย์ส่องลงมาไม่เคยถึง กล้า เด็กหนุ่มผู้มีพรสวรรค์ด้านการวาดรูปกำลังนั่งอยู่ท่ามกลางเศษกระดาษ เขาเคยฝันอยากเป็นศิลปินชื่อดัง แต่ในมือของเขาตอนนี้ไม่ได้ถือพู่กัน เขากำลังถือ ความสุขชั่วคราว ที่บรรจุอยู่ในซองพลาสติกใสใบเล็ก เขาสูดดมควันสีขาวนั้นเข้าไป เพียงเพื่อจะพบว่า โลกที่เคยมืดมน กลับกลายเป็นสีรุ้งวูบวาบเพียงชั่วครู่ แต่มันคือการแลกเปลี่ยนที่แสนแพง เพราะทุกครั้งที่ความสุขจอมปลอมนั้นจางหายไป โลกความจริงของเขาก็ยิ่งดำมืดและหนาวเหน็บกว่าเดิมหลายเท่า แม่ของกล้าเป็นหญิงซักรีดที่หลังขดหลังแข็งเพื่อส่งเขาเรียน เธอภูมิใจในตัวลูกชายเสมอ กล้าคือแสงสว่างเดียวในชีวิตแม่นะลูก เธอพูดประโยคนี้พร้อมกับวางจานข้าวที่มีเพียงไข่ต้มใบเดียวให้เขา แต่กล้ากลับมองไม่เห็นแสงสว่างนั้นอีกต่อไป เมื่อความอยากยาเริ่มกัดกิน จิตใจที่เคยอ่อนโยนก็เริ่มหยาบกระด้าง เขาเริ่มขโมยเงินในกระปุกออมสิน ขโมยเครื่องมือทำกินของแม่ และสุดท้าย เขาขายแม้กระทั่งชุดสีที่แม่กัดฟันซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด คืนหนึ่ง ขณะที่กล้ากำลังคลุ้มคลั่งเพราะขาดยา เขาตะคอกใส่แม่และผลักเธอจนล้มลง ศีรษะกระแทกขอบโต๊ะ เลือดสีแดงฉานไหลอาบพื้นไม้เก่าๆ กล้าชะงักไปครู่หนึ่ง แต่ความต้องการยาในหัวใจนั้นรุนแรงกว่า เขาหยิบเงินในมือแม่ที่กำไว้แน่นเพื่อจะไปซื้อข้าวเย็น แล้ววิ่งหนีออกไปในความมืด เขาได้ยามา แต่ครั้งนี้มันไม่ทำให้เขารู้สึกมีความสุขเลย เขากลับมาที่บ้านในตอนเช้าด้วยร่างกายที่สั่นเทา พบเพียงความเงียบสงัด บ้านว่างเปล่า มีเพียงรอยเลือดที่แห้งกรังบนพื้น เพื่อนบ้านบอกว่าแม่ของเขาถูกส่งโรงพยาบาล และคำพูดสุดท้ายที่เธอบอกกับพยาบาลก่อนจะสิ้นใจ ไม่ใช่การสาปแช่งลูกชาย แต่คือการฝากเงินที่เหลือเพียงไม่กี่บาทในกระเป๋าเสื้อไปให้กล้า เพราะกลัวว่าลูกจะหิว กล้าทรุดตัวลงคุกเข่า เขามองดูมือของตัวเอง มือที่เคยจับพู่กันสร้างความงาม บัดนี้กลับกลายเป็นมือที่ทำลายชีวิตคนที่รักเขาที่สุดในโลก เขาพยายามจะวาดรูปแม่เป็นครั้งสุดท้าย แต่ปลายนิ้วเขาสั่นเทาเกินกว่าจะควบคุมได้ เขาเสียทั้งแม่ เสียทั้งอนาคต และเสียความเป็นมนุษย์ไปเพียงเพื่อแลกกับ ควันไฟ ที่ไม่เคยให้ความอบอุ่นแก่ใครจริง ยาเสพติดไม่ได้พรากแค่สุขภาพไปจากเรา แต่มันพรากหัวใจและคนข้างหลังไปด้วยเสมอ ความสุขที่ได้มาจากการทำลายตัวเอง คือยาพิษที่เคลือบน้ำตาล ซึ่งสุดท้ายแล้วคนที่ต้องกลืนกินความเจ็บปวดที่เหลืออยู่ ก็คือตัวเราเองในวันที่ไม่เหลือใคร ยาเสพติดเปรียบเหมือนกรงขังที่มองไม่เห็น มันเริ่มจากความอยากลองเพียงครั้งเดียว แต่ผลลัพธ์ของมันคือการจองจำเราไว้ในฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น หากยังมีลมหายใจและยังไม่ได้ก้าวพลาดไป การรักษาสิ่งที่มีค่าที่สุด คือครอบครัวและตัวเอง คือศิลปะที่งดงามที่สุดในชีวิต